น้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรม ทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น ท่านได้ทรงเมตตา ประทานธรรมะแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า เมล็ดของแตงโม หากชาวสวน ได้นำไปปลูกลงแล้ว ก็จะเติบโตแตก ออกเป็นใบ ออกเป็นต้น และแล้วก็จะต้องออกดอกออกผลเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น หากเม็ดแตงโมนั้นชาวสวน ได้นำไปปลูก อย่างที่ที่แห้งแล้ง ไม่มีฟ้ามีฝน พื้นของแผ่นดินนั้น ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ เมล็ดแตงโม ย่อมเติบโตไม่ได้ บางครั้ง เน่าไปทั้งเมล็ด และบางครั้ง ก็อาจโตขึ้นมาเป็นต้น เป็นต้นเล็กๆใบเหลืองๆและก็ไม่สามารถ ที่จะโตขึ้นมา เป็นใบสวยออกดอก ออกผล ความดีความชอบของมนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเรากระทำสิ่งใดไป หรือกระทำดี ดีในณที่นี้ก็หมายถึง ความดีที่เรากระทำไป ด้วยจิตใจที่เบิกบานสดใส สดชื่น ความดีนั้น ย่อมที่จะงอกเงยงอกงาม ออกดอกออกผล เหมือนเมล็ดแตงโม ที่เราปลูกเอาไว้ในพื้นแผ่นดิน ที่มีความชุ่มชื้น พื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ย่อมเจริญงอกงาม เหมือนความดีนั้นเมื่อกระทำไปแล้ว ย่อมที่จะมีผล ออกดอกออกผล มา ให้เราได้กินได้ทาน ได้ใช้ ได้นำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนกับปัจจัย มาทำประโยชน์ต่างๆวันนี้ เมล็ดของเราเอง ที่ปลูกไว้ ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ความดี ที่ทำออกมาจากจิตจากใจ ทำออกมา ด้วยความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันย่อมเจริญ งอกงามงอกเงยออกดอกออกผล ให้เราได้กินได้ใช้ อย่างแน่นอน แต่ความดีในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือความดี หรือการทำดี ทำไปแค่สักว่าทำ ทำไปบ่นไป ทำไป แบบไม่ได้ตั้งใจ ทำแล้วไม่มีความสุข ทำแล้วเป็นทุกข์ ความดีในลักษณะนี้ ก็เหมือนชาวสวน ผู้ที่ปลูกเมล็ดลงไป ในพื้นแผ่นดิน ที่แห้งแล้ง ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีน้ำมีฝน ทำไปก็แห้งแล้ง ไม่ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์อะไรขึ้นเลย ความดีนั้นก็เปรียบเสมือน หว่านเมล็ดแตงโม ลงไปในพื้นแผ่นดินที่แห้งแล้ง ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมา เป็นต้นออกดอกออกผล ได้ ให้เราได้กินได้ทาน ถึงแม้ว่าเราจะปลูกไป เช่นเดียวกัน วันนี้เรามาปลูกแตงโมสองสวน อีกสวน พื้นแผ่นดินสวยงามอุดมสมบูรณ์ อีกที่หนึ่งพื้นแผ่นดินนั้นแห้งแล้ง ปลูกในวันเดียวกัน เจ้าของสวนคนเดียวกัน แล้วก็ปลูกเวลาเดียวกัน แต่อีกช่วงหนึ่งนั้นแต่อีกสวนหนึ่งนั้น ย่อมไม่งอกงามงอกเงยอีกสวนหนึ่งนั้นย่อมงอกงามงอกเงยเพราะมี ดินที่สวย ฉะนั้นการกระทำความดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า จะทำมากทำน้อย จะทำเมื่อไหร่ทำออกมาจากใจหรือเปล่า ทำด้วยความดี ทำแล้วมีความสุข มีความชุ่มฉ่ำในจิตหรือเปล่า หรือทำไป ด้วยความทุกข์ จงเลือก ที่จะปลูกฝังความดี ไว้ ในพื้นแผ่นดินที่ชุ่มฉ่ำ จงกระทำเช่นนั้นเถิด เพราะการกระทำเช่นนั้น แม้จะปลูกเพียงแค่ สิบต้น ยี่สิบต้น มันก็จะออกดอกออกผล ให้เราได้กินได้ทาน เยอะแยะมากมาย ต้นหนึ่ง อาจจะออกเป็น ยี่สิบสามสิบ ลูก ลูกหนึ่ง ก็จะมีเมล็ดอยู่ในลูกของมัน เป็นพันๆเม็ด เราก็สามารถที่จะไปเพาะไปปลูกต่อได้อีก เรื่อยๆ เยอะแยะมากมาย จนนับไม่ถ้วนเลย แต่หากว่าเรานั้น ปลูกพืช เป็นพันๆต้น แต่พืชของเรา ไปปลูกอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง ไม่มีฝน มีน้ำ ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ แม้จะปลูกเป็นพันต้น ก็ย่อมไม่งอกเงยงอกงาม ไม่เจริญเติบโต ให้เราได้กินได้ทาน และไม่สามารถ ที่จะงอกออกมาเป็นเมล็ดได้อีก ให้แก่เรา ให้ได้นำไปปลูก ไปเพาะ ทำเมล็ดอีก ฉะนั้น การจะทำอะไร จงทำให้อุดมสมบูรณ์ ทั้งข้างนอกข้างใน ทั้งกายและจิตใจ จึงจะก่อเกิด ความอุดมสมบูรณ์นั้นขึ้นมา ในที่ที่เรา หว่านเมล็ดพืชลงไป การกระทำความดีนี้ แม้ ทำเพียงแค่เล็กน้อย แต่หากทำออกมา จากใจ ก็จะมีค่ามากมาย เหมือนการปลูกแตงโม เพียงสิบต้นยี่สิบต้น แต่หากเราไม่ได้ทำออกมาจากข้างในใจ ก็จะเหมือนการปลูกแตงโมเป็นพันๆต้น แต่ไม่ได้กินได้ทาน และได้มีเมล็ดในการเพาะปลูกอีก เพราะการที่เราทำความดีไป มากแต่ไม่เห็นผลของมัน ย่อมแน่นอนว่า มันจะตัดท้อตัดกำลังใจ เรานั้น จะไม่อยากที่จะทำความดีอีกต่อไป บางครั้งก็ทำไป บ่นไป แค่ผลประโยชน์ของมัน ชาวสวนบางคน ที่ปลูกแตงโมเป็นพันๆต้น แต่ไม่ได้กินได้ทาน ไม่ได้เมล็ดของมันเพาะปลูกต่อ จึงด่า ฟ้าด่าดิน ด่าเทวดา บ่นว่าต่างๆนานา ปลูกเยอะแยะมากมายขณะนี้ไม่ขึ้นสักต้น ไม่ได้กินสักลูก ไม่ได้เก็บเมล็ดของมันไว้เลย จะไม่ปลูกอีกแล้ว ไม่ทำอีกแล้ว ก็เปรียบเสมือน คนที่ทำความดี โดยที่ไม่ได้เข้าใจถึงการทำดีที่แท้จริง เมื่อทำไป ก็ไม่เกิดความเจริญงอกงาม มาให้ตนนั้นได้รับผล แล้วก็ทำให้คิดไป บ่นไป ว่าไป เพ่งโทษ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เยอะแยะมากมาย บางทีก็ตัดรอน การไปเพาะปลูกความดีของผู้อื่นอีก ไม่ต้องไปทำหรอก เราทำไปเยอะแยะมากมาย ไม่เห็นจะได้อะไรเลย ท่านอย่าทำเลย อย่าปลูกเลย ทำให้ผู้อื่น กลัวในการที่จะเพาะปลูกเมล็ดแห่งความดี จึงไม่กล้าปลูกมัน ตัดรอนความดีของผู้อื่นอีก ฉะนั้นการจะทำอะไร ให้เรารู้และเข้าใจ ทำออกมาจากจิตใจข้างใน ทำด้วยจิตใจที่ชื่นบานและมีความสุข จึงจะสามารถที่จะปลูกเมล็ดแห่งความดี ลงไปสู่พื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีปุ๋ย มีน้ำหล่อเลี้ยง จึงจะงอกเงยงอกงาม ขึ้นมาให้เราได้กินได้ใช้ ได้ประทังชีวิตไป ความดีในแต่ละรูปแบบ ถ้าเปรียบเทียบ ก็เหมือนปลูกพืชแต่ละแบบ ความดีจากการสวดมนต์ภาวนา ความดีจากการบำเพ็ญรักษาศีล ความดีจากการช่วยเหลือผู้อื่น ความดีจากการสร้างพระธาตุเจดีย์สร้างวิหาร หอระฆัง สร้างองค์พระเสนาสนะ ห้องน้ำห้องท่า สถานที่ต่างๆทั้งหลาย ความดีทุกสิ่งทุกอย่าง นั้นก็เป็นหนึ่งชิ้น หนึ่งเมล็ดของความดีที่เราได้ปลูกได้ทำมัน แม้กระทั่งการกวาดบ้านถูเรือน กวาดศาลาวัด ทำความสะอาดเสนาสนะ เก็บข้าวเก็บของ ทำทุกอย่าง ล้างห้องน้ำห้องท่า ถ้าเราทำความดี ทำออกมาจากจิตจากใจ ทำด้วยความสุขอย่างแท้จริง ความดีของเรานั้นก็จะถูกหว่าน และปลูกลงไปในพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ สวยงดงาม และก็จะงอกเงยงอกงามขึ้นมา ให้เราได้รับผลของมัน ถ้าเราปลูกแตงโม มันก็ออกมาเป็นแตงโม ถ้าเราปลูกแตงกวา มันก็ออกมาเป็นแตงกวา และถ้าเราปลูกมะม่วง ก็ออกมาเป็นมะม่วง แต่สมัยเดี๋ยวนี้ เทวดาเขาก็เก่งเหมือนโลกมนุษย์เหมือนกัน ต้นมะม่วง พันธุ์นี้ต่อกิ่งเป็นอีกพันหนึ่ง ปลูกต้นมะม่วง แต่เอากิ่งของลิ้นจี่มาต่อ เอากิ่งส้มมาต่อ สามารถแปรรูปได้เยอะแยะมากมาย ความดีของมนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราอาจทำดีโดยการ รักษาศีลภาวนา สั่งสมความดีของการรักษาศีลภาวนา เมื่อครั้งมีเหตุ ปัจจัยจำเป็นอะไร ที่เราจะต้องน้อมนำบุญนั้นมาใช้ แทนให้กับ ผู้ที่เข้ามาช่วย งาน ปรารถนาที่จะดันสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็อธิษฐานจิต ขอให้อานิสงส์บุญที่ข้าพระพุทธเจ้าได้สร้างสมรักษาศีลภาวนา แผ่ไปให้ญาติบุญญาติธรรมคนนี้ คนนั้นให้ได้รับบุญเข้าถึงบุญ ให้จงรวยรวย มีทรัพย์สินเงินทอง มีทรัพย์สินให้แก่เขาเถิด คนผู้นั้น เมื่อได้รับพรจากเรารับบุญที่เราแผ่ให้ เมื่อได้ไปทำมาค้าขายทำมาหากิน ติดต่อการค้าการขาย ก็ได้ทรัพย์สินเงินทองมา ก็นำมาทำบุญแก่เราเทวดานั้นก็เอา บุญแปรรูปได้เหมือนกัน เหมือนมนุษย์เราทุกวันนี้ที่สามารถแปรรูปต่อกิ่งได้ บุญก็เช่นเดียวกัน ความดีก็เช่นเดียวกัน ทำไปเถอะลูกทำฝากฝากเอาไว้ เมื่อครั้งปรารถนาสิ่งใด ก็สามารถที่จะอธิษฐานจิต ให้เป็นสิ่งนั้นๆเช่นเดียวกัน เพียงแต่ขอให้ทำออกมาจากใจ ทำออกมาจากจิตข้างใน ทำด้วยความดี ทำไป ยังไม่มีความลังเลสงสัย เมื่อเราทำความดีแล้ว ก็เหมือนชาวสวน ที่ปลูกแตงโมมาขาย ปลูกข้าวโพดมาขาย แล้วก็มีทรัพย์สินเงินทอง ปรารถนาจะซื้ออะไรให้กับใคร ก็เหมือนกัน กับนักบวชของเราก็ดีผู้ที่มีความตั้งใจ ในการบำเพ็ญทั้งหลาย เราก็สามารถที่จะเอาความดีของเรานั้น มาแปรรูปเป็นสิ่งต่างๆที่จะทำให้เรานั้น ดำรงชีวิตที่มีความสุขได้ ฉะนั้นการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง การเพาะปลูกเมล็ดแห่งความดี ลูกจงปลูก พื้นที่อุดมสมบูรณ์ ดินที่มีปุ๋ย มีน้ำ จงกระทำจิตใจของลูกให้สดชื่น ชื่นบาน เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วย ความดีนั้นจึงจะงอกเงยงอกงามอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่ลูก กำลังจะทำความดี ให้นึกถึง ถ้าฉันจะไปปลูกเมล็ด มีผืนดินที่งดงามอุดมสมบูรณ์ กับสวนที่แห้งแล้ง ฉันก็คงจะเลือกที่จะปลูก ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อทวนอย่างนั้นแล้ว เรากระทำอะไร ก็ให้ก่อเกิดมาจาก จิตข้างใน จากใจข้างใน อย่าเป็น แต่สักว่าทำ เหมือนการกับการบวชก็ดี การบวชบรรเพ็ญรักษาศีลภาวนา ถ้าเราทำเล่นๆไป มันก็เหมือนการปลูกพืช หว่านเล่นๆ ในที่ที่แห้งแล้ง หรืออุดมสมบูรณ์ ก็ช่างมัน ไม่ได้สนใจเลย ว่าเรากำลังปลูกเมล็ดอยู่บนก้อนหินหรือเปล่า ปลูกพืชลงไปที่ไหน การทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทำออกมาจากความตั้งใจข้างใน ออกมาจากจิตจากใจข้างใน อย่าเป็นแต่สักว่าบวช สักว่าทำ บวชไปวันๆ ไม่รู้หรอกว่าบวชทำอะไร ไม่ได้สนใจหรอกว่านักบวชนั้นมีหน้าที่ทำอะไร เหมือนผู้ที่จะไปปลูกแตงโม แต่ไม่สนใจ ไม่รู้ ว่าเขาต้องปลูกที่ไหน ต้องปลูกยังไง ต้องใส่อะไรบ้าง เพื่อให้ก่อเกิดเป็นต้นแตงโม ที่สวยงามขึ้นมา นักบวชของเราก็เช่นเดียวกัน อย่าเป็นผู้ไม่รู้ ว่าทำไปเพื่ออะไร บวชไปเพื่ออะไร เมื่อบวชแล้วทำยังไง สิ่งใดคือกิจของสงฆ์ สิ่งใดคือกิจของนักบวช สิ่งใดที่นักบวชควรทำ สิ่งใดที่ไม่ควรทำ อะไรคือหน้าที่ของเรา อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา และการกระทำนั้น เรากระทำออกมา ด้วยความอุดมสมบูรณ์จากจิตหรือเปล่า การบวชที่ยอดหย่อน การบวชที่ไม่เข้าถึงการบวชที่แท้จริง ย่อมไม่เกิดผลอะไร มีแต่เกิดโทษเกิดภัย เหมือนการไปปลูกเมล็ดแตงโมไว้ในพื้นที่ที่แห้ง ปลูกไปก็ไม่ขึ้น ปลูกไปก็ไม่ได้กินหมากกินผล ปลูกไป ก็ได้แต่บาป ปลูกไปแล้วไม่ขึ้น ก็เลยด่า โทษฟ้าโทษดินโทษเทวดา ก็เลยบ่น บวชไปไม่เห็นมีอะไรดีเลย บวชไปก็แค่นั้นแหละ ไม่รู้จริงหรือเปล่า บวชมาแล้วตั้งหลายวัน บวชมาแล้วตั้งหลายปี ก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมา ศาสนาพุทธนี่ ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่า พระพวกนั้นไม่รู้เข้าถึงความดีจริงหรือเปล่า หรือว่าพูดไปเอง นึกไปเอง กลายเป็นบาปเป็นกรรมซะอีก เพราะเรานั้นปลูกไม่ขึ้น เราจึงมัวแต่เพ่งโทษคนอื่น และก็มองว่า คนอื่นนั้นเขาก็เหมือนกับเรา ฉะนั้นอย่าทำตน ให้เป็นชาวสวน ผู้ติดหนี้กรรม เพราะตนไม่ยอมศึกษาเล่าเรียนการเพาะปลูก ไม่ยอมเลือกพื้นดินที่จะเพาะปลูก ทำอะไรจงทำออกมาจากจิตใจจริงๆ จงให้การบวชอยู่ในพื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ พื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์นี้ ก็อยู่ในใจของเรา ถามตัวเองว่า เราบวชแล้วเป็นสุขหรือเปล่า ตั้งใจบวชหรือเปล่า เป็นสุขไหมในการสวดมนต์ เป็นสุขไหมในการบิณฑบาต เป็นสุขไหมในกายของนักบวช เป็นสุขไหม ที่อยู่อย่างสงบอย่างนี้ หากว่าเราเป็นสุข ในทุกๆกิจกรรมของนักบวช เราก็มีพื้นแผ่นดิน ที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ไม่ว่าเราจะสวดมนต์จะนั่งสมาธิ จะบิณฑบาตจะทำอะไร เราก็มีความสุข การกระทำความดีทั้งหลาย ย่อมเจริญงอกงามงอกเงย ให้เราได้กินได้ใช้ ให้เราได้รับผลของมัน แต่ถ้าเราทำไปด้วยความ ไม่รู้บวชไปแล้ว บิณฑบาตก็เป็นทุกข์ จะนั่งจะนอนจะขบฉัน อาหาร จะสวดมนต์จะทำอะไรก็เป็นทุกข์ สวดมนต์อีกแล้วนั่งฟังธรรมอีกแล้วเป็นทุกข์เมื่อไหร่จะจบสักที เช้ามาเย็นมา เบื่อทำวัดเช้าเบื่อทำวัดเย็น บ่นอยู่อย่างนั้น บ่นทุกวัน อันนั้นแปลว่าเราบวชไป ก็ไม่ได้อะไร ทำไปก็ไม่ได้อะไร สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น ก็ไม่ได้อะไร ทำไปก็ไม่เกิดผลออกดอกออกผล เพราะแผ่นดินของลูก ทันทีที่ลูกปลูกพืชนั้นแผ่นดินนั้น มันแห้งแล้งเกิน มันเลยไม่งอกเงยงอกงามออกดอกออกผลให้ลูกได้รับผลของมัน ฉะนั้นวันนี้ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ด่าใคร แต่เป็นธรรมะกลางๆ ที่ได้สอนสั่งลูกทั้งหลาย เพื่อให้เข้าถึงความดี ให้รู้จักความดีอย่างถ่องแท้ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ในการทำความดี และให้เหตุผล เพื่อที่ลูกนั้นจะได้ไม่เสียเวลา ในการที่บวชไปทำไปโดยไม่รู้ เหมือนชาวสวน ผู้ที่ไม่มีความรู้ แต่จะไปปลูกเมล็ดแตงโม ปลูกแตงโม ปลูกไปแล้วจึงไม่งอกเงยงอกงาม ให้ได้รับผลของมัน ฉะนั้นก็ถือเป็นการสอนวิธีการทำความดี อย่างถูกต้องว่าเราต้องทำแบบไหน ทำยังไง ให้ก่อเกิดความดีขึ้นมา ให้เราได้รับผลของมันอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำไปทิ้งทิ้งไป เสียเวลาเปล่าๆนะลูกนะ สาธุ